ฮัลโหลสวัสดีค่ะชาว aquabbiew ทุกคนวันนี้นะคะบีบิวก็จะมารีวิวกับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ก็สำหรับบีบิวต้องบอกก่อนว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่บีบิวได้ดูละครเวทีที่เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกนะคะ ลองนึกถึงว่ามันคือการที่เราฟังเรื่องผี แต่เรามีเปิดรับประสาทสัมผัสทั้ง 4 ได้เลยว่ารูปรสกลิ่นเสียงมาหมด และที่สำคัญมันเหมือนแบบเป็น break the fourth wall ตรงที่ปกติเราจะได้ดูแค่บนเวทีใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยนักแสดงเขาเดินมาจากแบบประตูเลยตั้งแต่เปิดเรื่อง เพื่อพาเราอะเข้าสู่การเล่าเรื่องหรือการฟังเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ตั้งแต่วินาทีแรกที่การแสดงเริ่มขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาจะต้องเดินเข้าบ้านของพี่ดาวใช่ไหมนั่นแหละเขาก็พาคุณผู้ชมเดินเข้าไปเลยแล้วไฟมันก็ค่อยๆหรี่ลงหรี่ลงแล้วแสงก็จะไปจับไปที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ค่ะเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของฝนค่ะ ที่ตายอย่างปริศนาส่วนพี่ดาวเนี่ยเขาก็เอาศพของฝนนะคะมาทำพิธีที่เชียงใหม่ เพื่อนๆแล้วก็แฟนของตัวฝนเนี่ยก็มากันที่งานศพนี้แล้วก็มาถามกับพี่ดาวว่าฝนน่ะตายอย่างไร แต่ระหว่างการที่จะค้นหาว่า ฝนตายอย่างไรเนี่ยได้มีการเล่าเรื่องราวของ ผีความเชื่อ มันจะมีการแบ่งสองฝั่ง ฝั่งที่เชื่อและฝั่งที่ไม่เชื่อ ส่วนฝั่งที่เชื่อเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวมาแบ่งปัน ให้กับคนที่อยู่ในงานศพเนี่ยฟังกัน เพราะว่าเวลากลางคืนน่ะทุกคนนึกออกปะถ้าไม่เล่น การนับไพ่ก็ต้องเรื่องเล่าผีเนี่ยแหละที่มันจะแบบว่าคนเขาชอบทำมากในพวกแบบเวลาเป็นพิธีคืนเฝ้าศพอะไรอย่างนี้อ่ะเรื่องเนี้ยเขาก็มาเล่าเรื่องผีกันมีทั้งหมดด้วยกัน3เรื่องค่ะ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของดีเจที่ทำรายการตอนกลางคืนแล้วผีมาหลอก ซึ่งอันเนี้ยพี่บิวชอบที่สุดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพี่บิวไม่เคยคิดฝันว่าคุณตั้มวราวุธ เขาจะเล่นได้โอ้โหเอาอยู่หมัดตั้งแต่เรื่องเล่าแรก แล้วเขาไม่ได้เล่นแค่คนเดียวนะคะ เขาเล่นเป็น2บทบาทด้วยกันค่ะ บทบาทแรกเนี่ยคือจ๋องที่เป็นเพื่อนของฝนนะคะ แล้วก็อีกบทบาทนึงก็คืออ้นซึ่งเป็นพี่ชายของจ๋องนั่นเอง คือแบบว่าเขามีการผลัดเปลี่ยนในการเล่าเรื่อง อันนี้พี่บิวชอบมาก ชอบตั้งแต่การเปลี่ยนฉากเลย เพราะว่าพอตัวละครคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าเรื่องเขาจะ ตัวละครของทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเอกพี่ดาวแทนเขาจะเข้ามาค่ะ แล้วก็เข้ามาถอดเสื้อเข้ามาแบบล้อมวง แล้วก็ถอยออกฉากทุกอย่างจะเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่พี่บิวรู้สึกว่ารัชดาลัยเธียเตอร์เขาเล่นใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าในฟ้าจรดทรายเขาจะใช้ LED เป็นฉากประกอบ แล้วก็มีฉากอื่นๆเป็นหลัก แต่ว่าจะเปลี่ยนฉากเนี่ยน้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะพึ่งที่ LED แต่พอเป็นเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี LED เนี่ยเป็นแค่ฉากหลังที่แบบใช้น้อยมากๆ คือแทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยด้วยซ้ำแต่พวกแบบฉากหรือองค์ประกอบต่างๆ ที่มันเคลื่อนไหวอะ เขาทำใหญ่กว่าฟ้าจรดทรายเยอะมากๆเลย คือฟ้าจรดทรายอะด้วยความที่มันเปลี่ยนฉากเยอะมากๆค่ะ มันเลยทำให้มันมีการเปลี่ยนได้น้อย มันจะฉากใหญ่ๆ เฉพาะฉากในตลาดหรือฉากในพระราชวังอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ย มันคือเรื่องเล่าที่อยู่ในฉากฉากเดียว เพราะฉะนั้นอ่ะเขาประโคมมากเลยเว้ยกับแต่ละฉากไม่ว่าจะเป็นฉากของห้องดีเจ ฉากของห้องน้ำร้าง แล้วก็ฉากของโรงเผาผ้าโรงงานผ้าอะไรเงี้ย คือเขาเล่นใหญ่มาก แล้วนอกจากนั้นนะจะมีกลิ่นที่แต่ละฉากจะเป็นเอกลักษณ์และกลิ่นของห้องจัดดีเจกลิ่นของโรงงานผ้าอะไรแบบเนี้ยคือมันชัดสุดๆเลย แต่เรื่องเล่าที่พี่บิวชอบที่สุดอะมันก็คือนั่นแหละ อย่างที่พี่บิวบอกไปเมื่อกี้คือ ดีเจที่อาบตอนกลางคืนแล้วโดนผีหลอกคือบิวรู้สึกว่าคุณตั้มเอาอยู่สุดๆ แล้วคือมุกอะไรก็ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่บิวรู้สึกว่าชอบตรงที่เสียงอะเขาทำให้มันแบบ ดังแล้วเราสามารถกรี๊ดได้จริงๆอะคือบีบิวกรี๊ดจริงๆนะเว้ย คือมันเหมือนกับเราฟัง The Ghost แล้วเรามีภาพให้เห็นตรงหน้า เราไม่ต้องมาจินตนาการอะไรเยอะ และที่สำคัญถึงฉากที่มันต้องปิดไฟจริงๆ เขาไม่ได้ว่าปิดไฟหลอกๆนะคะคุณนะ เขาปิดจริง ปิดแบบมืดสนิทอะแล้วมันทำให้คนดูก็ไม่เห็นเหมือนกับคนแสดงเว้ย แล้วแสงที่มีอะคือแสงจากไฟฉายของนักแสดง แล้วมันทำให้เราอะกลัวจริงๆเว้ย คือบีบิวกลัวว่าแบบเขาจะมีใครมา jump scare ข้างๆเราไหมวะ เออเหมือนเวลาเราดูหนังผีแล้วมัน jump scare แล้วอันเนี้ยจะมีตัวละครไหนมา jump scare ข้างๆเราไหม เราจะเห็นผีจริงๆไหมอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คนดูมันเกิดการจินตนาการไปเอง แล้วมันดีตรงนี้เว้ยทุกคน เราอะชอบมาก แล้วนักแสดงทุกคนนะเล่นดีไปหมดเลยอะบิวยกให้ MVP อะเป็นคุณตั้มวราวุธที่เล่นเป็นสองบทบาท กับพี่นุ่นศิลพันธ์รับบทเป็นพี่ดาว อันเนี้ยพี่บิวต้องบอกก่อนว่าตัวละครของพี่ดาวอะด้วยบทอะมันออกมาน้อยมาก คือเราไม่รู้เลยว่าพี่ดาวอะอึดอัดอย่างไรมีความ โหดปานไหน เพราะว่า คือเราได้ฟังจากเรื่องเล่าของตัวละครตัวอื่นๆว่าพี่ดาวโหดยังไง แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้background ของพี่ดาวเท่าไหร่เว้ย แต่ทุกครั้งที่ตัวละครของพี่ดาวออกมา การแสดงของพี่นุ่นคือแบบ เหมือนเอามีดมาเฉือนเราได้ตลอดเวลาเลยอะแล้วตัวละครพี่นุ่นเนี่ย พี่ดาวเนี่ย เขาแบบ ทำให้เรารู้สึก หวาดกลัวได้ตลอดทุกครั้งที่พี่ดาวเดินมาแล้วถือมีดอะ แล้วพี่ดาวแม่งจะแทงใครปะวะพี่ดาวแม่งจะโกรธแบบพุ่งเข้าไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับวิวรู้สึกว่า MVP ที่สุดคือคุณตั้มกับพี่นุ่นส่วนคนอื่นๆก็แสดงดีเหมือนกันไม่มีใครแบบว่าเป็นสองรองใครเลยจริงๆนะเรื่องอื่นๆอย่างห้องน้ำร้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างสำหรับรีวิวห้องน้ำร้างอาจจะไม่ค่อยถูกใจรีวิวสักเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่ามันมีความแบบ แอบติดเวอร์ไปนิดหน่อยสำหรับรีวิวนะในเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่ามันดูแบบ ผีก็ขี้เล่นเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องของความเป็นจริงอะมันก็เกิดขึ้นได้ไงแต่ว่ารีวิวแค่ไม่ค่อยซื้อกับ เรื่องของห้องน้ำร้างเท่าไหร่แต่ว่านักแสดงก็เล่นแบบเลิศมากโดยเฉพาะปีโป้คือเกินคาดมากๆกับคนนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงเป็นโรงงานผ้าโรงงานผ้าเนี่ยมันคือการเกริ่นเพื่อจะเข้าสู่การเฉลยว่า ตัวของฝนตายยังไง อันเนี้ยสั้น อาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้เราอินมากขนาดนั้นแต่ผีที่ออกมาในฉากเนี้ยคือแบบคุณนะเอาจริงๆว่าน่ากลัวมากคือ มันมีความแบบ มือโผล่ออกมาอะไรอย่างนั้นอะ มันน่ากลัวจริงๆนะทุกคนก็ลองไปดูกันได้เขาจะเปิดทำการแสดงของเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ยถึงวันที่ 23 มีนาเท่านั้นนะคะทุกคนซึ่งจริงๆเรื่องเนี้ยบิวแอบอยากให้ยาวกว่านี้ด้วย แต่มันได้เท่านี้จริงๆทุกคนก็ลองไปดูแล้วกันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันหายากมากๆกับการที่เราจะดูละครเวทีเรื่องผีแล้วเราจะกลัวไปกับเหล่านักแสดงแล้วเราจะกรี๊ดไปกับคนดูที่อยู่ใน theater นั้นได้คือมันเป็นอะไรที่ประสาทสัมผัสทั้ง4มันเปิดรับหมดเลยอะรูปรสกลิ่นเสียงแสงสีเสียงเอยใดฉากทุกอย่างอลังการมากสมกับคำว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์อย่าลืมไปชมกันนะคะกับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี เป็นละครเวทีเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดในพ.ศ.นี้แล้วจริงๆจ้ะพี่จ๋า